วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟก็มีข่าวดีจาก RoV มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คือ RoV เขาแจกสกินฟรีค่ะทุกคน สกินตัวนี้ เป็นสกินของ Fennik นะคะ ก็ถือว่าสวยสวยสวยมากเลยแหละ นี่นะคะ เป็นสกินใหม่เลยนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาสกินเก่ามาแจกอะไรอย่างนี้นะเนี่ย นี่สวยไหม น่าจะเป็นธีมแบบนักกีฬาหรือเปล่า เนาะ น่าจะใช่มั้งคะ ไม่รู้ อ่ะ แล้วก็วิธีการได้รับนะคะ ก็คือเราต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมเขานะ กิจกรรมก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ ก็คือเราอะเข้าร่วมจัดอันดับ สิบ ครั้ง เราก็จะได้รับสกินไปเลยนะคะ ได้รับไปเลยนะ เล่นแค่ สิบ ครั้งก็ได้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องแพ้อะไร คือเล่นไปเลย สิบ ครั้งแล้วก็ได้เลย ก็ตามนี้เนาะกิจกรรมของเขานะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ หก ก็คือวันนี้เนาะ วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือระยะเวลาทำกิจกรรมนะคะ สิบสอง วันเนาะ เพื่อนๆก็ไปทำกันนะคะ วันละตาก็ได้ หรือถ้าใครรีบก็จัดวันเดียว สิบ ตาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้สกินฟรีนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นสกินมาใหม่เนาะ แล้วก็พอใช้ลงแรงมันก็คุ้มค่าหน่อย เพราะว่าลงแรงนี่สำหรับบางคนก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่นะคะ อย่างเช่นกิฟ กิฟจะไม่ค่อยลงแรง วันนี้กิฟก็มีข่าวดีมาบอกแต่เพียงเท่านี้นะคะ กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีข่าวหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย